นะครับล็อตใหม่ล็อตปัจจุบันหมุดจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะ แล้วก็ตรง เก้าศูนย์ศูนย์แปด เอส บี จะยิงแต่ชื่อรุ่นจะไม่ยิงเบอร์เหล็กแล้วแต่เบอร์เหล็กที่เขาใช้คือ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นี่ก็ตาม Product Spec มันก็จะมีการเปลี่ยนเป็นรุ่นเป็นสมัยของมันนะครับ แต่ถ้าไปถามคู่อยากได้หมุดน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินมีไหม ไม่มีอ่ะคุณอย่าไปหาอดีตเลยมันมันมันมีดไม่กี่บาทด้วยนะครับ แล้วปัจจุบันคุณคือตอนนี้ผมว่ามันหมดยุคสะสมของเล่นแล้วมั้ง คือเล่นของที่มีวันนี้ดีกว่า คุณอย่าเล่นของที่คุณจะต้องไปหาเลย ผมว่าเหนื่อยเอาของที่มีวันนี้ดีกว่า คือวันๆเราก็ไม่รู้จะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นมาเหี้ยอาทิตย์ที่แล้วแม่งก็แผ่นดินไหวอ่ะ เออ ไม่รู้อ่ะ เอาเล่นๆพอมีวันๆสนุกสนุกพออย่าซีเรียสมาก อย่าอะไรมากเลย นะฮะผมว่านะ คือทุกวันนี้แม่งผมเดินในตึกอ่ะตึกผมอยู่เจเจมอนะก็คือตึกตรงข้ามกับสตงที่มันถล่มอ่ะทุกวันก็มีกู้ภัยมาเดินที่ตึกผมนี่แหละ ผมก็ออกไปเดินตอนเช้าเนี่ยเช้าผมก็ไปไลฟ์ถ้าใครอยากตามดูก็ตามดู <laughs> ไลฟ์ไลฟ์หน้าตึกนั่นแหละผมถือว่าแถวนี้มันแถวบ้านผมอ่ะผมก็เดินเล่นแถวนี้แหละแล้วคิดดูเหมือนแถวบ้านผมอยู่ตัตุตักแล้วตึกมันถล่มอ่ะ ไอ้เหี้ยกูก็ใจหายเหมือนกันน่ะรู้ก็เห็นนะเออ เฮ้ยเราเห็นตึกนี้ตั้งแต่วันที่มันเริ่มสร้างจนมันสูงสูงสูงขึ้นมา ผมก็มานั่งนึกเออเฮ้ยวันหนึ่งถ้าสตงมาอยู่ตรงนี้อ่ะไม่รู้ละหน่วยงานราชการมาตั้งอยู่อ่ะมันก็จะเป็นเม็ดเงินถูกไหมก็มีคนมาเดินเฮ้ยเขาอยู่ตึกนั้นเขามากินข้าวเว้ยเฮ้ยเขามากินข้าวเขามาสั่งซื้อเสื้อผ้าผมอย่างเงี้ย เออผมดีใจนะบางทีคนมาซื้อมาซื้อของที่ร้านแล้วเขาได้เอาไปใช้อ่ะ แล้วเขากลับมาซื้อไอ้เหี้ยบางคนซื้อกางเกงอินโนเวทไป ซื้อไปตัวหนึ่งอีกวันพาเพื่อนมาเต็มเลย กูนึกพากูนึกว่าพาคนมาจับกูพาพาเพื่อนมาซื้อ <laughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ทหารอะ แต่มากันแน่นเลยนะโอ้โหใส่เสื้อใส่อะไรนะครับเพราะที่ร้านผมก็ขายพวกกางเกง tactical อย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยอันนี้ของ Innovate นะครับ Innovate นี้จะเป็น รุ่นรุ่น Gen โฟร์ อ่ะอย่างเงี้ยนี่ Innovate Gen โฟร์ อย่างเงี้ยเนี่ยยี่ห้อนี้ผมมีขายนะครับกางเกงแบรนด์เนี้ยมันเป็นแบรนด์ของร้านแดงรัสเซียถ้าคุณรู้จักแดงรัสเซียนะ ผมก็รับเขามาขายนะฮะเนี่ยก็เป็นร้านตัวแทนจำหน่าย สนใจก็สั่งได้นะครับ คุณภาพดีมากเลยนะครับเนี่ยของ Innovate ของสินค้าที่ขายก็จะมี Innovate Delta Size Heligon แล้วก็พวกเอ่อโมเลกุลอะไรพวกเนี้ยเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยมาไม่เคยเห็นเฮ้ยแบรนด์นี้คุ้นๆเลยเนี่ยอย่างเงี้ยยี่ห้อเนี้ย กางเกงคาโก้เนี่ยผมก็ขายหรือกระเป๋าดักก้าเนี่ยเนี่ย ไอ้ดักก้าเนี่ยมันเป็นแบรนด์จีนนะ แต่คุณภาพดีผมขายมาเป็นสิบปีแล้วผมก็ยังขายอยู่พวกวอลเลนวอลเทียอย่างเงี้ยก็ขาย